ประเด็นเรื่องงานที่มูลที่กระจกเงาทำอยู่เกี่ยวกับคนไร้บ้าน
ครับ
แล้วก็การที่มีคนหายเข้าไปในมีคนแจ้งความคนหายเข้าไปที่ปอยเปต
ครับผม
โดยเหตุผลว่าไปเปิดบัญชีมา
อืม ไปเปิดบัญชีม้าที่นั่นเหรอฮะหรือว่ายังไงนะ
ไปไม่ไม่ก็เปิดบัญชีม้าเสร็จแล้วเขาพาตัวคนเนี่ยรับจ้างอ่ะคือมันมีสอง step อย่างที่ที่สนามหลวงเนี่ยกลุ่มคนไร้บ้านที่เราทำงานด้วยอยู่เนี่ยเราพบว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เคยถูกชักชักชวน
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทุกทุกคนที่ไร้บ้านตรงนั้น
ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุก รับประกันเลยถ้าคุณทำตัวเป็นคนไร้บ้านแต่ว่าหน้าคุณไม่ได้แล้ว คนจำหน้าได้นะครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ว่าถ้าเป็นคนเนี่ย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 ยัง พวกเราคงไม่ได้นะมันมันออกทีวีไปแล้วแต่ว่าคนทั่วไปเนี่ยนะ
อ่า
ปลอมตัวไปเป็นคนไร้บ้านอ่ะผม
เขาจะต้องมาชวนไปเปิดบัญชีม้าแล้วให้เงิน
ใช่ผมผมไม่เกินสามวันมาแน่นอน
อืม
แล้วถ้าคุณไม่แล้วถ้าคุณไม่ไม่เปิดบัญชีม้านะเขาจะมาแวะเวียนอยู่นั่นแหละเราจะมีกลวิธีล่อหลอกล่อหลอกกัน
อืม
นะครับพวกที่ดังนั้นเนี่ยมันจึงมีข้อเท็จจริงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ของคนที่เป็นคนไร้บ้านนอนนอนอยู่แถวสนามหลวงเนี่ยได้รับการชักจูง
อืม
อันที่สอง คนที่ไปเปิดเนี่ย ในเคสที่เราทำงานด้วยอยู่นะเราเราเราคือคนคือมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยเราเรามีโครงการที่จ้างงานคนไร้บ้านนะเพื่อเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ว่าเวลาเราสัมภาษณ์เขาว่า
ครับ
ปรากฏว่ามีคนหกคนที่ทำงานกับเราเนี่ย ถูกตำรวจมาจับ จับคามูลนิธิเลย
อืม
ส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็
ทั้งที่มานั่งทำงานแล้วนะมีงานก็ก็เปลี่ยนสภาพมาเป็นคนมีการมีงานทำละ
กลับ ใช่ ใช่แล้วเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามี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 คดีอะไรแล้วก็มาจับแล้วก็ขอดูหมายก็ปรากฏว่าเนี่ยโดนแจ้งความเรื่องคดีแล้วก็ตามเข้าไปบางคนนี่เดินเดินอยู่ที่ไหนไม่รู้กลับบ้านเอาไปเดินแล้วก็โดนตำรวจหิ้วไปหายไปสองอาทิตย์อาจจะไม่ไม่กลับมาทำงานใช่ไหมก็ตามไปที่หอพักสิว่าทำไมมี
หายไป
ปรากฏว่าหายไปดื้อๆไม่มีเหตุผลอะไรเลย
อืม
ก็เช็คข้อมูลเข้าไปในกรมราชทัณฑ์ก็ปรากฏว่าถูกควบคุมตัวแล้วก็เริ่มติดต่อกันว่าเราขอพักเข้าเยี่ยมนะแล้วก็เข้าสู่ส่งส่งทนายความเข้าไปดูเรื่องกระบวนการทางกฎหมายไปประกันตัวมาแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเอาเป็นว่าเรามีหกคนที่ถูกบัญชีม้า ถูกดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วและมีอีกหกคน
ครับ
ที่ ให้สัมภาษณ์กับเราให้ข้อมูลกับเราว่าเคยถูกชักจูงไปเปิดบัญชีม้าแต่ว่ายังไม่มีหมายเรียกหรือหมายจับ และที่
คือคือคือจะแปลว่าสารภาพไปแล้วเนาะว่าทำไปแล้วถูกไหมฮะ
ใช่ได้บอกแล้วยังมีแล้วยังไม่รู้อีกกี่คนที่เคยไปเปิดบัญชีม้าและไม่ยอมบอกเราว่าเคยไปเปิดบัญชีม้า
อืมอืม
แต่ว่าถ้าคุณทำงานอยู่ในพื้นที่คุณจะรู้ว่าทุกคนถูกถูกคือมันมีนายหน้าและไม่เป็นคนแถวนั้นเลยครับ
อืม
แถวสนามหลวงเลยงั้นใครหน้าใหม่มานี่รู้หมด
ครับ
แล้วมันจะแวะเวียนมาเรื่อยๆและคนพวกนี้เป็นคนที่ ช่วงที่เขาไม่มีรายได้อะอาจจะมีข้าวกล่องมาแจกนะแต่ว่ารายได้เขาเนี่ยไม่มีเลยดังนั้นเนี่ยในจังหวะนั้นเนี่ยแล้วก็มาหลอกลวงบอกนี่ไม่เป็นไรเราไปเปิดบัญชีไม่ได้ผิดอะไรแค่เป็นบัญชีแบบไปขายของออนไลน์
ใช่ครับ
เนี่ยเขาจะเขาจะอ้างงี้เขาไม่ได้บอกเราแบบให้คนโอนเงินมาเป็นหลักแสนหลักล้านผมยกตัวอย่างเคสผมคนหนึ่งโดนไปเจ็ดคือไปเปิดไปเจ็ดเจ็ดธนาคาร
อืม โอ้โห
คนเดียวเลยนะ
อ่าฮะ
รับมาห้าร้อยบาทบัญชีละห้าร้อยบาท เจ้าทุกคนแรกเนี่ยโดนไปสองแสน
อืม
ขึ้นศาล ศาลไกล่เกลี่ยยอมรับสารภาพไกล่เกลี่ยกันสุดท้ายก็ คุกจำก็ให้รอลงอาญา
อืม
ส่วนว่าต้องชดเชยอ่ะตัดชดเชยมาห้าหมื่นสี่ นี่ทำงานเสร็จทุกเดือนผ่อนเดือนละสามพันผ่อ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 น
อืม
ผ่อนเหลือสองงวด
อืม
จะจบอยู่แล้ว ผู้ผู้เสียหายรายที่สองมา
มาอีก
มาอีก คือปั๊บคือไม่ต้องไม่ต้องเลิกอ่ะ
อืม
ชีวิตคุณนะถ้าไม่ติดคุกก็ต้องผ่อนจ่ายแบบเนี้ยไปไปตลอดชีวิต
อืมถึงจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นบัญชีม้าคือถูกหลอกไปยังไงก็ต้องรับผิดชอบ
ใช่ แต่ว่าอันนี้เป็นประเด็นทางกฎหมายที่ผมคิดว่าอันนี้ต้องอภิปรายกันคือเขาเขาเขา ถามว่ามีส่วนร่วมไหมแน่นอนมีส่วนร่วม
อืม
แต่ว่าเขาได้ห้าร้อย
อืม
คุณจะ คุณจะกระทำกับเขาในเหมือนว่าเขาเป็น ขบวนการจริงๆเป็นคนตั้งคิดแล้วเป็นคนเอาเงินคุณไปจริงๆแล้ว
อืม
แล้วมาแบ่งสัดส่วนการการรับผิดชอบขนาดนี้ผมผมคิดว่าไม่ได้มันต้องหาวิธีการว่าเราจะหาทางเรื่องนี้ยังไงรวมถึง อ่ะเราผมก็มีปัญหาใช่ไหมอย่างเช่นเคสที่ผมไล่ฟังอีกหกคนน่ะจะไปปิดบัญชีแต่ปัญหาคือตอนไปเปิดบัญชีเนี่ยก็มีขบวนการพาขึ้นรถไปตะเวนเปิดบัญชีตามห้างแล้วเขาจำไม่ได้ว่าธนาคารอะไรแล้วห้างไหน
อืม
จำไม่ได้ครับ
อืมอืมเข้าใจเข้าใจได้
เราก็ติดเราก็ติดต่อไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย แต่จริงเราก็ติดต่อไปที่ธนาคารก่อนนะบอกว่าช่วยเช็คให้หน่อยเขาเช็คได้เฉพาะของเขาเองแต่ธนาคารสิบกว่าธนาคารยี่สิบธนาคารเขาเช็คไม่ได้
อืม อืม
เราก็เลยติดต่อไปที่ธนาคารในประเทศไทยว่าเออเนี่ยเรามีปัญหาแบบนี้ไหมเป็นไปได้ไหมที่ธนาคารในประเทศไทยจะเป็นตัวกลางในการที่จะช่วยเช็คให้เราทั้งหมดเลยว่าเนี่ยเราส่ง
อืม กลางครั้งเดียวรู้เลยอ่า
ใช่และผมมีเลขสิบสามหลักนะแต่ว่าผมผมเข้าใจเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะแต่ใจเย็นๆนะผมพูดเรื่องนี้เดี๋ยวกลายเป็นเรื่องว่าผมละเมิดสิทธิ
อืม
เรามีข้อมูลเลขสิบสามหลักของคนในสนามหลวงอยู่ประมาณเจ็ดร้อยคน
อืม
คำถามผมก็คือว่าหน่วยงานรัฐที่ทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเนี่ยอย่างที่อีอย่างอะไรเงี้ยนะ คุณคุณสนใจข้อมูลแบบนี้ไหม
อืม
คุณจะตรวจเช็คให้ไหมคุณจะไปตั้งโต๊ะไหมให้ให้ให้คนเนี่ยที่เป็นคนคนที่สนามหลวงเนี่ยมามาลงชื่อแล้วก็บอกว่า
เราเอาเลขสิบสามหลักมา
ใช่ยินยอมที่
นี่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 ก็เป็นเชิงรุก proactive อย่างหนึ่งแล้วนะ
ใช่เพราะว่าเราต้องการปกป้องสังคมแต่ว่าคุณคุณแล้วก็คำแต่แต่ว่าหลังจากนั้นเราได้คุยกันแล้วนะคือธนาคารประเทศไทยกับผมก็ได้คุยกันสองสามรอบแล้วนะก็ดีขึ้นทำเข้าใจแล้วเข้าใจข้อจำกัดของเขาแล้วแต่ว่า โดยข้อจำกัดนั้นยังเป็นระบบที่ในความเห็นผมนะยังตามหลังขบวนการอยู่หลายหลายช่วงตัว
อืมอืม
นะครับก็คาดหวังว่าในอนาคตเนี่ยสมาคมธนาคารทางการแห่งประเทศไทยเนี่ยจะสามารถสร้างกลไกในการตรวจสอบเรื่องนี้แต่เรื่องสุดท้ายครับ เรามีคน น่าจะประมาณเจ็ดสิบคนแล้ว
ครับ
ที่มีการแจ้งงานแจ้งความแจ้งแจ้งแจ้งมาแจ้งความมาที่ศูนย์ข้อมูลคนหายมูลนิธิกระจกเงาเราเคยมีเรามีศูนย์ข้อมูลคนหายใช่ไหมเวลาคนหายอะไรเงี้ยนะ
ครับ อ่าใช่ใช่
แล้วก็ไปแจ้งความมาเสร็จแล้วก็ให้เราช่วยในการเป็นพี่เลี้ยงในการติดตาม ปรากฏว่าคนพวกนี้เนี่ยมีประมาณเจ็ดสิบคนที่ ผู้แจ้งญาติผู้แจ้งนะระบุว่า ถูกนำตัวเข้าไปที่ เพื่อประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ดังๆคือปอยเปตนั่นแหละ
อ่ะ
ไปที่ปอยเปตแล้วพวกนี้เป็น <coughs> เขาเรียกม้าเลี้ยงเนาะ
ครับ
คือแบบเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็เอาไปเอาไปอยู่ที่นู่นเลยอยู่ในห้องนะ
เอาไปเลี้ยง
เอาอยู่ในห้อง
เลี้ยงในคอก
เลี้ยงในนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็เวลามีคนโอนเงินก้อนใหญ่ๆมาเขาก็จะเอาแอปพลิเคชันสองหน้าดูดูกล้องให้มันสามารถสแกนได้
อารมณ์ประมาณนั้นอ่ะ เอาไปขังไว้กักบริเวณไว้เพื่อใช้หน้าสแกน
ถูก
พิสูจน์อัตลักษณ์
ถูกต้อง
อืม
ดังนั้นเนี่ยนี่นี่มันเป็นการค้ามนุษย์เลยครับผมพูดเลยนะในกรณีนี้ค้ามนุษย์นะครับแล้ว พอสมมุติบัญชีมันตายมันมันถูกร้องเรียนไปกอบ
ถูกอายัดถูกระงับ
ครับถูกอายัด
อ่า
ถูกอะไรไปละอ่ะ
ถูกระงับ
เขาก็จะขาย คนคนเนี้ยไปทำงานโทรศัพท์มั่งไปแชทมั่งไปทำอะไรมั่ง
อันนี้คือค้ามนุษย์ชัดเจนเลยนะฮะ
มันชัดมากแล้วถ้ามัน
บังคับถูกไหมบังคับ
เราเราเรามีเคสที่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่อง เรื่องสติปัญญาเลย
อืม
ถูกถูกนำไปสุดท้ายก็ปล่อยออกมาเพราะว่ามันทำงานอื่นไม่ได้ฮะ
อืม
เขาก็ปล่อยตัวออกมา
ครับผม
คือขบวนการนี้มันไปกันใหญ่แล้วเลอะเทอะไปกันใหญ่แล้วแล้วก็ข้อเท็จจริงเรามีข้อมูลแบบนี้ในฝั่งของมูลนิธินะในภาคภาคประชาสังคม ผมก็มีปัญหาว่าเวลาผมจะเชื่อมต่อเรื่องข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเอาไปสู่สาธารณะ นะครับไม่ว่าจะเป็นขบวนการที่มันไปหลอกลวงเดิน โอ้โหมันอาศัยอยู่แถวๆนั้นนะ
อืม
นะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
เนี่ยเรื่องแบบเนี้ย คำถามผมคือว่าเราจะทำยังไงได้เมื่อเรามีข้อมูลแบบนี้แล้วเราเราเราเป็นมูลนิธิเราไม่ได้เป็นเราไม่มีไม่ใช่เจ้าหน้าที่รัฐที่จะจับกลุ่มไอ้คนนั้นคนนี้ได้
ครับผม
หรือไปปิดบัญชีหรืออะไรได้แล้วแล้วกลายเป็นเรื่องว่าภาระหน้าที่ตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องมูลนิธิต้องพาคนเจ็ดร้อยคนเลย
อืม
ไปไปทุกธนาคารตะเวนทุกธนาคารนี้เดี๋ยวผมจะหาก็หาว่าผมจัดม็อบอีก
อ่ะเดินกันไปแล้วไม่รู้สาขาไหนด้วยนะอ่ะอ่ะจริงจริง
ใช่ไหม ใช่ อันนี้อย่างเงี้ยอันนี้คือสภาพการของฝั่งฝั่งฝั่งมูลนิธิกระจกเงาแล้วเราก็คิดว่า ต้องพูดเรื่องนี้ออกสังคม ว่าเรามีปัญหาเรื่องรอยต่อและมาตรการการจัดการเรื่องพวกนี้
อืมอืม
นะครับแล้วมันมันโอ้โหมัน ช่องว่างเนี่ยเป็นเป็นช่องว่างที่มันเยอะมากจนไม่สามารถที่จะเราเองลำพังเราเองเนี่ยถ้าเราจะทำเรื่องนี้ให้มันสำเร็จได้จริงๆนะ
ครับ
มันมีความยากมากเลย